ฉันเป็นคนชอบท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ แบบเยียบชมศิลปะวัฒนธรรม อารยธรรมโบราณ หรือไปตามสถานที่แปลกๆที่คนสร้างขึ้นมาก็ตาม เที่ยวธรรมชาตินี่ดีที่สุดเลย ไปหาภูเขาทะเลป่าไม้ ที่ที่เราสามารถวางชีวิตอันวุ่นวายในเมืองหลวง ไปชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มด้วยการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะในหรือนอกประเทศก็ตามแต่แหล่งที่ฉันไม่เคยจะชอบเข้าไปเลยเป็นส่วนตัว คือการเที่ยวถ้ำ เพราะมันค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ปิด ถ้าช่วงอากาศร้อนอบอ้าว ก็จะร้อนจนเหงื่อไหลเต็มหลัง ออกจากถ้ำมาก็เหงื่อโชกยิ่งกว่าอาบน้ำ แต่ถ้าใกล้ฝนตกจะหนาวเยือกและไม่มีแสงแดด และถ้าเพดานถ้ำเตี้ยต่ำเกินไป อากาศก็หายใจไม่ค่อยสะดวก เดินลำบาก ต้องคอยแง่งหินให้ระวัง ยิ่งถ้าเดินทางทางแคบ ต้องคลานหรือต้องปีนลง ปีนขึ้นเข้าไปด้วย ยิ่งไม่ปรารถนาจะเข้าไปใหญ่เลย แถมถ้าไม่มีการติดตั้งไฟฟ้า ก็จะต้องเดินถือตะเกียงเข้าไปในความมืดอีกด้วย ชวนให้เสียวไส้ถึงสัตว์มีพิษต่างๆ ยิ่งไม่ค่อยจะถูกกับค้างคาวหรือสัตว์มีพิษ จำพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออยู่แล้วด้วย ถ้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศตอนนี้ เห็นจะหนีไม่พ้น ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย ที่มีทีมฟุตบอลหรือผู้ช่วยโค้ชเข้าไปติดอยู่หลายวัน เรื่องแบบนี้แม้จะเป็นเรื่องบังเอิญหรือภัยธรรมชาติ หรือความโชคร้ายอะไรก็ตาม ไม่พ้นคนคิดเรื่องการบังบดหรือบังตา จากเจ้าที่เจ้าป่าหรือสิ่งที่มองไม่เห็นในถ้ำ เพราะมีทีมกู้ภัยเข้าค้นหามากมายโดยที่ไม่ประสบความสำเร็จรวดเร็ว แถมเจออุปสรรคนานับประการ ตำแหน่งแห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้กล่าวไว้ว่า ข้านี้คือทางแห่งความระทม นางนอนนิทารม อาบแดดรมกลางไพร นางใดไม่แมนค่า รักพาวางวาย รักจางห่างร้างไกล ให้ช้ำใจอยู่ช้านาน เช่นเดียวกับตำนานประเภทที่คิดว่ามโนเรื่องรูปร่าง ธรรมชาติของขุนเขาหรือเกาะแก่งต่างๆในประเทศไทย ที่มีเรื่องเล่าขานตำนานประเภทรักไม่สมหวังมีทุกที่เลยด้วย ดอยนางนอนก็เหมือนกัน ถ้าขับรถจากอำเภอเมืองไปอำเภอแม่สายฝั่งซ้ายมือ จะมองเห็นภูเขาสูงทอดตัวยาว เป็นรูปร่างคล้ายสตรีของหญิงสาวที่นอนตะแคงทอดตัว โดยมีดอยตุงอยู่ตรงกลางของท้อง รูปร่างของภูเขาก่อให้เกิดเรื่องตำนานเล่าลือกัน ถึงเรื่องความรักต่างชนชั้นที่ไม่สมหวัง ของหญิงเจ้าของเจ้าหญิงเชื้อสายไทยลื้อแห่งเมืองเชียงรุ้ง แคว้นสิบสองปันนา ซึ่งมีพระสิริโฉมงดงาม ได้แอบรักกับชายเลี้ยงม้าในวังจนตั้งครรภ์ ผิดโบราณราชประเพณี จึงหนีตามกันมาถึงที่ราบใกล้แม่น้ำโขง เมื่อเสด็จต่อไปไม่ไหว รออยู่ให้พระสวามีหาอาหารแล้วกลับมารับ แต่รอแล้วรอรับ สวามีไม่กลับมาเพราะโดนทหารเชียงรุ้งที่ตามมาฆ่าตายไปเสียแล้ว นางจึงใช้ปิ่นปักเกษาแทงพระเศียรจนเลือดไหลเป็นสาย คือแม่น้ำแม่สาย อิทถี อิทถีเพศของพระนางกลายเป็นถ้ำ ถ้ำหลวง และส่วนของพระอุทรที่ทรงพระครรภ์ก็เป็นดอยตุง ส่วนที่เป็นพระเศียรกลายเป็นดอยท่าหรือดอยจ้อง พระถันกลายเป็นดอยแม่ย่าในปัจจุบัน เขาส่วนใหญ่โตแล้วเห็นแต่ไกลนี้ มีถ้ำที่มีชื่อเสียงคือ ถ้ำขุน ถ้ำหลวงนางนอน ที่ลึกที่สุดในภูมิภาคนี้ ขนาดยังไม่เคยมีใครสำรวจได้ทั่ว เชื่อกันว่าสามารถไปทะลุถึงถ้ำเชียงดาวที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ บางคนว่าสามารถทะลุไปถึงพม่าได้เลย และเป็นถ้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ซึ่งหากในเชิงวิชาภูมิศาสตร์แล้ว ชื่อแนวนี้ลูกนี้คือเทือกเขาแดนลาวที่ใช้เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศพม่า ดังนั้นทำให้เชื่อกันว่าพื้นที่เขาแห่งนี้เจ้าแม่นางนอน รวมถึงเจ้าป่าเจ้าเขาหรือผีอารักษ์คอยดูแลรักษาอยู่ เป็นความเชื่อของคนไทยโบราณ ที่ฉันเองก็อาจจะมีการอบรมในเรื่องนี้มากกว่าเด็กปัจจุบัน เพราะได้รับการสั่งสอนจากพ่อให้สำรวมปากเวลาเข้าป่าเข้าเขามาแต่เด็ก มีเรื่องลึกลับค่ะ ประเภทวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขาในถ้ำนี้มากมาย เล่าลือในกลุ่มชาวบ้านในแง่ความมหัศจรรย์ที่ว่าวันพระจะได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลอง ดังมาจากภายในถ้ำ หรือเล่ากันว่ามีครูบาในเชียงราย สามารถจุดเทียนเล่มหนึ่งเดินผ่านถ้ำหลวงดอยนางนอน ไปโผล่ที่ถ้ำหลวงเชียงดาวบ้าง ไปโผล่ที่พม่าบ้าง ในเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งถ้าเคยได้ยินพระสงฆ์ผู้สำเร็จบารมีได้อภิญญาก็ไม่แปลกอะไร อย่างชาวบ้านทั่วไปมีเรื่องราวน่าสนใจ เมื่อสองปีที่แล้ว มีคนโพสต์ว่าเรื่องที่ว่าอยู่ๆก็ได้ไปปลาดุกมาจากตลาด และเพื่อเอาไปปล่อยเขาก็เกิดอยากไปถ้ำหลวง ตอนเย็นเอาของไปไหว้เดินลึกเข้าไปคนเดียว เจอว่ามีลมออกมาจากโพรง ถ้ำเหมือนจะมีอะไรมาจนหนาว เหมือนมีอะไรเลื้อยอยู่ที่พื้นเสียงดังครืดครืด ทั้งข้างหน้าข้างหลังตลอดเวลา เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป เจอแสงวิ่งเป็นเส้นยาวๆผ่านหน้า ไปจนเจ้าของโพสต์บอกกลัวมาก อันนี้มีรูปถ่ายประกอบนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ที่คืออะไรเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดูคล้ายจะรากเข้าไปเป็นในเรื่องของพญานาค พิธีกรรมความเชื่อที่มีการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำนั้น คนไม่เชื่อพูดให้ตายก็ไม่เชื่อ แถมมีพระมาโปรดพ่อแม่เด็กมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดันปากเสีย เกรียนคีย์บอร์ดไปด่าพระอีก บาปกรรมมาก แต่หากบางท่านมองว่าเป็นประโยชน์แห่งการตอบสนองในเชิงจิตวิทยา มากกว่าจะมองในเรื่องของประโยชน์ในเชิงรูปธรรมก็ไม่เป็นไร เพราะเราจะได้แน่ใจว่าทำทุกวิถีทางเพราะเรื่องผีลักซ่อนหรือผีบังบดเกิดขึ้นบ่อยๆในป่า ในเขาให้ได้ยินกันเสมอมาแต่ไหนแต่ไรค่ะ ชาวบ้านที่ค้นพบถ้ำนี้อย่างเป็นทางการคือลุงคำสิงห์เกษสิริเล่าว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้เข้ามาถากถางทำไร่ที่นี่ อยู่มาวันหนึ่งก็เห็นสัตว์ป่าออกมาเดินหากิน และตกลงไปในหลุมพร้อมๆกับมีค้างคาวบินออกมาจากหลุม ก็เลยนึกเอะใจว่าน่าจะมีถ้ำอยู่ข้างในแน่ๆ จึงได้ลงไปเจอสำรวจ และเจอโพรงถ้ำเป็นห้องและคูหามากมายแต่ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ จนวันหนึ่งได้มาทำไร่แถวนี้อีก เผลองีบหลับไป ฝันว่ามีพญานาคตัวสีเหลืองใหญ่ยาว ขึ้นมาจากแม่น้ำโขง บอกให้เขาช่วยเฝ้าดูแลรักษาถ้ำ เพราะเคยเป็นคนเฝ้าถ้ำแห่งนี้มาก่อนเมื่อชาติที่แล้ว ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้สนใจ เพราะไม่เชื่อและไม่ยอมทำตามแต่จากนั้นไม่กี่วันก็เป็นไข้ป่า รักษาหมอปัจจุบันเท่าไหร่ก็ไม่หาย เลยไปหาหมอนั่งทางใน เขาบอกว่าให้ไปไหว้ขอขมาพญานาค พอทำตามก็หาย นับจากนั้นเลยมาเฝ้าดูแลถ้ำ คอยพาคนลงไปเที่ยวชมถ้ำ ถ้ำก็ไม่ได้ใหญ่โตแต่ยาวมาก แม้อาจจะไม่ยาวเท่าถ้ำหลวงนางนอน ลุงคำสิงห์เล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งได้ร่วมไปกับคณะสำรวจเป็นเวลาหกวัน ซึ่งสำรวจว่าเส้นทางในถ้ำดินเพียงสามารถไปสู่แม่น้ำโขงได้จริง แต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ นักท่องเที่ยวไม่สามารถไปได้ เพราะการเดินทางไปจุดหมายนั้นยังอันตราย มีช่องทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถไปมามากมาย อาจทำให้พลัดหลงได้ง่ายๆ อีกทั้งขนาดของเส้นทางก็แคบมาก ไม่สามารถยืนหรือเดินเข้าไปแบบธรรมดาได้เลย จะต้องก้มหัว มุดรอด หมอบคลานไปตลอดทาง เรียกว่าต้องเคลื่อนที่ไปให้เหมือนงูก็ว่าได้นะคะ ฉันเคยเข้าไปกราบหลวงปู่เย็น ที่วัดพระพุทธบาทควายเงินจังหวัดเลย ซึ่งวัดนี้เป็นโบราณสถานสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย มีหลวงปู่เย็นเจ้าอาวาส จำพรรษาอยู่เพียงรูปเดียว อายุประมาณ เก้าสิบ แล้ว หลวงปู่เป็นตำรวจเก่า เคยเป็นสันติบาล เล่าว่าปลอมตัวแทรกตามหมู่บ้านเพื่อปราบคอมมิวนิสต์ เคยวิสามัญคนมาแล้วมากมาย แต่ได้เกษียณอายุราชการและบวชถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ตอนมีการเฉลิมฉลองครบรอบพระชนมวาร เพราะหลวงปู่เกิดปีเถาะปีเดียวกัน แล้วก็ไม่ได้สึกอีกเลย ที่นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีรอยพระพุทธบาทโบราณ ปัจจุบันขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ฉันเคยคุยกับพระอาจารย์นิพนธ์ เจ้าอาวาสวัดสาราน้อย และวัดสมเด็จภูเรือมิ่ง เมืองที่ใหญ่โตสวยงามมาก ท่านเคยมาสวดทั้งคืนที่นี่ ท่านบอกว่าเทวดาเยอะมากบนนี้ ในกุฏิหลวงปู่มีหินผลึกสีเหลือง ก้อนใหญ่มาก ถ้าเราอยากทราบอะไร ให้กำหนดจิตอธิษฐานสิ่งที่ต้องการทราบ แล้วยกหินเสี่ยงทายดู ก็เป็นไปตามนั้น แปลกดีไหมคะ ตำนานเขาเล่าว่ามีทางเข้าเมืองบาดาลหรือเมืองพญานาคบนวัดนี้ ฉันเคยถามหลวงปู่ว่าในวัดมีพญานาคหรือไม่ หลวงปู่ตอบว่ามี หลวงปู่เคยธุดงค์ไปบนเขาไปเอาแร่ผงสีเงินเงินอย่างหนึ่งลงมา บอกว่าถูเข้าไปในข้อเข่า สักพักจะซึมเข้าผิวทำให้แข็งแรง หลวงปู่ยังเดินเหินได้คล่องกว่าคนที่อายุน้อยกว่ามาก ฉันเลยเอาผงนั้นมาลองถูแร่ ถูมือดู ผลลัพธ์ก็แปลกนะคะ ถูไปถูมาสักพัก ผงนี้กลายเป็นน้ำมัน และซึมเข้าผิวหนังไปหมด แต่มือก็ยังมีประกายระยิบระยับ ฉันถามว่าคือผงอะไร หลวงปู่บอกว่าขี้เหล็กไหล สีเงินเงิน ซึ่งตามตำนานของเขานี้ ชื่อก็บอกแล้วว่า ภูควายเงิน หลวงปู่เล่าว่าเคยเข้าไปธุดงค์ไปในถ้ำดินเพียงสมัยยังหนุ่มกว่านี้ และเคยได้เดินธุดงค์ไปประเทศลาวได้ด้วย เจอห้องโถงมีหินรูปร่างแปลกๆเยอะมาก มีห้องต่างๆมากมาย มีสมบัติด้วย แต่ปัจจุบันไปประเทศลาวได้สร้างเจดีย์ปิดไว้แล้ว ถามท่านว่าแล้วเราจะตรงไปต่อได้หรือไม่ หลวงปู่ตอบสั้นๆว่า ใครจะไปต้องเป็นพระปฏิบัติเท่านั้น เพราะถ้ำนี้ไม่ธรรมดาที่มา โดยจินชยา ผู้เขียน ถ้ำอาถรรพ์ หนึ่ง ถ้ำพญานาค